อ่ะสวัสดีครับผมบ่าวอุบลมักจกนะคลิปนี้บ่าวอุบลจะมาพูดถึงเรื่องเสียมให้ ทุกคนได้ รับชมกันนะครับว่าเสียมที่คนขับแมคโครเขาใช้กัน ส่วนใหญ่เขาใช้กันแบบไหนและเสียมที่บ่าวอุบลใช้อยู่เป็นลักษณะไหนเลยอยากจะมาพูดหรือมาแนะนำให้กับมือใหม่ที่ขับรถแมคโครเป็นใหม่ๆนะครับเพราะว่าเสียมแน่นอนว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนขับแมคโครเนาะ ที่จำเป็นต้องมีเวลาที่ดินขึ้นมาพอกแท็กเป็นจำนวนเยอะๆเนี่ยหากเราทิ้งไว้มันก็จะทำให้โซ่เราสึกหรอได้เร็ว และทำให้แคเรียอาจจะไม่หมุนหรือแคเรียตายนะครับเมื่อแคเรียไม่หมุน โซ่ที่เลื่อนผ่านแคเรียที่เป็นลูกกลมอยู่ข้างด้านบนนะพี่น้องมันก็จะทำให้แคเรียถูกโซ่บาดแล้วก็จะไม่กลมอย่างที่เคยเป็น พอเราแค่ออกปุ๊บ ถึงมันจะหายดินมันจะ ออกแคเรียหมุนได้มันก็จะหมุนไม่สะดวกหมุนมาแล้วก็อาจจะค้างหรือไม่พลิกไม่หมุนนะครับนะบ่าวอุบลก็เลย อยากพูดถึงเรื่องเสียมให้พี่น้อง มือใหม่ได้เข้าใจกันก่อนนะครับว่าเสียมที่ดีในการใช้งาน สำหรับการแทะดินที่มีความแข็งที่พอกอยู่กับแท็กแมคโครเนี่ย ควรจะใช้แบบไหนนะ ควรจะมีสภาพแบบไหนควรจะเลือก เหล็กแบบไหนเสียมแบบไหนนะครับทุกคนเห็นไหมครับลักษณะที่บ่าวอุบลใช้อยู่นี่ เป็น เสียม ที่ เขาเอาไว้แทงปาล์มนะพี่น้องเนี่ย เหล็กเป็นเหล็กแหนบ เหล็กปลายเขาเนี่ยแผ่นแบนๆเนี่ยเป็นเหล็กแหนบนะครับ หรือเขานิยมไปแทงหน่อกล้วย หรือแทงปาล์มนะครับที่ปาล์มที่มีความสูงเตี้ยๆนะเพราะว่า เหล็ก ไออย่างที่ทุกคนรู้เนาะ เหล็กแหนบมันจะมีความแข็ง และคมมากถ้าเกิดเราใช้หินลับดีๆนะครับคมคงทนและ ไม่คดไม่งอแน่นอนนะครับถึงเราจะเอ่อเสียบเข้าไปในดินแล้วงัดเนี่ย ยังไงก็ไม่งอนะครับนอกจาก ด้ามเขาจะหักนะครับ วิธีการเลือกเสียมที่ดี หนึ่งนะครับน้ำหนักต้องไม่เกิน น้ำหนักต้องไม่หนักเกินนะครับพอเราใช้แทงเนี่ยหากมันหนักเกินเราก็ต้องออกแรงเยอะ และด้ามก็ไม่ควรสั้นเกินไปนะครับบางคนใช้แค่นี้ที่บ่าวอุบลเคยเห็นบางคนใช้แค่นี้นะครับ พอมันแทงแล้วมันไม่มี น้ำหนักที่จะงัด เพราะว่าการแทง ดินเนาะในแท็กของเราเนี่ยบางครั้งมันแข็งเมื่อเราแทงแทงเข้าไปแล้ว มันไม่ออกเราก็ต้องใช้แรงจากการงัดนะครับ เหล็กที่เลือกใช้ก็ควรจะเป็นเหล็กกลมที่มีความหนาสักหน่อยบางเกินไป หากเรางัดมันก็จะคดงอและหักได้นะครับ บ่าวบนซื้อมาตอนนั้นราคาที่จำได้ก็น่าจะ แปดร้อยบาทนะครับ ด้ามของเขาเคยหักไปแล้วครั้งหนึ่งเนื่องจากเพื่อนยืมไปใช้แล้วก็ใช้งานโดยไม่ระวัง เลยทำของบ่าวบนหักนะครับนี่ล่าสุดเสียเงินอีกสามร้อยจ้างช่างทำด้ามให้ใหม่นะครับ หัวเนี่ยรักมากนะครับเคยหักแต่เก็บไว้ เคยหายตามมาจนเจอนะครับ เอ่อหากพี่น้อง ใช้เสียมอย่างอื่นก็แนะนำว่าให้เป็นเสียมที่ มี เอ่อ ลักษณะที่ค่อนข้างจะคงทนนะครับอย่าใช้เสียมที่บางเบาเกินไปก็ไม่ดีเบาเกินไปเราก็จะใช้แรงเยอะในการกระทุ้งกระแทกนะครับส่วนวิธีการแคะหรือเทคนิคการแคะแท็ก มีโอกาสว่างๆบ่าวบนจะมาแนะนำวิธีการแคะ สำหรับมือใหม่นะที่ยังไม่เคยแคะอาจจะแคะด้วยความที่ไม่เข้าใจนะนะถ้าเกิดเราเข้าใจในวิธีการแคะมันก็จะง่ายและก็จะไม่เหนื่อยเราด้วยนะ จะแคะง่ายมากถ้าเกิดเราเข้าใจนะเดี๋ยวว่างๆจะมาทำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูนะว่าเขาแคะกันยังไงครับ นะก็ประมาณนี้ครับเป็นการรีวิวหรือว่าแนะนำว่าควรใช้เสียมแบบไหนนะ อย่าใช้สั้นเกินไปเล็กเกินไปเบาเกินไปแล้วก็อย่าใช้หนักเกินไปยาวไว้แหละดีนะถ้าเป็นไปได้ก็ให้มันสูงสักท่วมหัวเรานะบางครั้งเราจำเป็นต้อง แทงเข้าไปลึกๆเนาะเพื่อจะแทงดินที่มันอยู่ ในซอกแท็กลึกๆนะ โอเคครับ นี่ก็เป็นคลิปแนะนำการใช้เสียมหรือการเลือกใช้เสียมยังไงสำหรับคนขับแมคโครอย่างเราๆนะ แล้วก็ ที่เก็บนะครับมัน เขาเก็บกันยังไงเดี๋ยวจะทำคลิปสั้น มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับหาก ทุกคนรับชมมาถึงจุดนี้นะครับหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์กดแชร์ให้บ่าวบนด้วยครับ อาจจะบรรยายยังไม่เก่งนะครับการทำคลิปยาวค่อนข้างจะยาก นะ ฝึกฝนกันไปนะครับฝากติดตามด้วยครับผม